พ่อแม่พาลูกชายร้องขอความคุ้มครอง และความเป็นธรรมจากกองปราบ หลังถูกแก๊งออฟไลน์บางบัวทองรุมกระทืบกระบอกตาแตก เนื่องจากแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่แล้วแต่คดีไม่มีความคืบหน้าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องรอหมายศาลและให้ไปตามหาตัวคนร้ายว่าเป็นใครซึ่งพ่อของน้องผู้เสียหายถามว่ามันใช่หน้าที่ของเราซึ่งเป็นผู้เสียหายหรือไม่
ตอนนี้ก็บอกว่าให้ไปหาตัวคนที่ทำหาตัวคนที่ทำสักคนหนึ่งเพื่อจะมาจับ ให้ให้ให้หาตัวคนร้ายว่าเป็นใครซึ่งเราถามว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปหาเราเนี่ยแค่ไปหากล้องวงจรปิดมาให้ ก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วก็หากลุ่มคนที่ทำเพราะว่ามีคนให้เบาะแสมาว่าเป็นกลุ่มนี้เราก็เลยไปหาแล้วก็เจอภาพวงจรปิดเป็นคนในกลุ่มนี้จริงๆ พอเสร็จเพื่อนที่บอกว่าต้องไปจับไอ้คนหนึ่งมาก่อนถึงจะออกหมายจับได้บอกอ้าว สารวัตรสืบครับ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลาง แขวงจอมพลเขตจตุจักรกทม จ่าคิง แตงทิม สะพานใหม่ อดีตสหทอ พาผู้เสียหายร้องกองปราบ คุ้มครองพยาน เกรงจะไม่ปลอดภัย และกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม และความปลอดภัยกับครอบครัว เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาโดยประมาณ ยี่สิบนาฬิกา นายณัฐชัย สงวนนามสกุล ผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บ ได้ออกมาหาอะไรทานนอกบ้านกับเพื่อน และเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ได้มีกลุ่มวัยรุ่นขับรถตาม และปาดให้จอดข้างทาง จากนั้นวัยรุ่นสิบคน รุมทำร้ายร่างกาย และเพื่อนหนึ่งคน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยใช้แก้วเยติและหมวกกันน็อกฟาดเข้าที่ศีรษะและท้ายทอยหลายครั้ง รุมกระทืบทุบตีอย่างไม่ปราณีเน้นในจุดที่อันตราย นายณัฐชัยผู้เสียหายเล่าว่า วันที่เกิดเหตุตนได้นัดเพื่อนหนึ่งคน ออกไปทานข้าวข้างนอก ขณะที่ตนกำลังขับรถอยู่กับเพื่อน มีกลุ่มวัยรุ่นที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นแถวนั้น ประมาณสิบคนขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้ารถตนกับเพื่อน และเข้ามากระทืบ และใช้แก้วเยติและหมวกกันน็อกฟาดเข้าที่ศีรษะและท้ายทอยหลายครั้ง รุมกระทืบทุบตี ใช้เวลารุมประมาณเกือบสิบนาทีก่อนที่หัวหน้าแก๊งจะขับรถมาสมทบแล้วบอกพวกว่าลูกชายไม่เกี่ยวเลยหิ้วปีกออกไปไว้ท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วบอกว่าผิดตัวก่อนจะแยกย้ายกันออกไปซึ่งทำให้ตนได้รับบาดเจ็บสาหัสตาแตกมีอาการมึนหัวเบลอปวดหัวอาเจียนเลือดออกทางจมูกเลือดออกในตาฟกช้ำทั้งศีรษะท้ายทอยและที่ใบหน้าโหนกแก้มร้าว ซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนเพราะปกติตนจะไม่ค่อยมาที่บริเวณนี้ ก็ปกติตนจะไปทำงานกับพ่อแม่ ซึ่งที่เกิดเหตุตนแค่จะออกไปทานข้าวกับเพื่อนที่เคยรู้จักกันแค่นั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ถึงได้มาทำร้ายตนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและจากการสืบและสอบถามชาวบ้านแถวนั้นทราบว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีแก๊งตนเลยคิดว่ากลัวจะได้รับอันตรายอีกครั้งจึงได้มาร้องจ่าคิงให้พามาร้องที่กองปราบเพื่อคุ้มครองตนและครอบครัวและจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้ก่อเหตุกับใครอีกเนื่องจากแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่แล้วแต่คดีไม่คืบหน้าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องรอหมายศาลและให้ไปตามหาตัวคนร้ายว่าเป็นใครซึ่งพ่อของน้องผู้เสียหายถามว่ามันใช่หน้าที่ของเราซึ่งเป็นผู้เสียหายหรือไม่แม่ผู้เสียหายเปิดเผยต่อว่าตนอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายว่าลูกตนเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นและลูกชายตนไม่ได้ไปกระทำความผิดใดๆยืนยันในความบริสุทธิ์ของลูกชายซึ่งการเป็นอยู่ในตอนนี้ค่อนข้างลำบากไม่กล้าออกจากนอกบ้านเพราะกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะทำร้ายร่างกายอีกต้องสั่งข้าวมากินในบ้านสร้างความหวาดกลัวและหวาดระแวงให้กับครอบครัวตนซึ่งอยากมาขอให้ตำรวจปราบปรามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เพราะจากการพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็หวาดกลัวและหวาดระแวงว่าเขาก็จะโดนทำร้ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบและจัดการวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวตนและชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น จ่าคิงกล่าวสุดท้ายว่าอยากให้กองปราบเข้ามาช่วยเหลือคดีนี้และคุ้มครองพยานพวกเขาถูกทำร้ายเขาไม่กล้าออกไปไหนเพราะกลัวว่าจะโดนทำร้ายอีกครั้ง และอยากฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอยากให้ดูแลเคสนี้เป็นกรณีพิเศษชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าแก๊งเป็นแก๊งใหญ่สร้างความเดือดร้อนอย่างมากเบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับแจ้งความแล้วจะได้ประสานท้องที่เร่งรัดติดตามกลุ่มคนทำร้ายผู้เสียหายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสืบจากข่าวรายงาน
ใช่
สภ
บางบัวทองครับ
บางบัวทอง
ใช่ครับเขาบอกว่ามีปืนอ้าวไอ้คนนี้มันมีปืนนี่มันพกปืนตลอดบอกอ้าว
อืม
พี่ก็รู้ว่ามันมีปืนพี่ไม่จับมัน แล้วก็พอขึ้นไปที่ร้อยเวรร้อยเวรท่านบอกว่าอ้าวคนนี้มีหมายอยู่เพิ่งหมดอายุความไป บอกอ้าวมีหมายก็ไม่ได้จับอีก ทั้งมีปืนทั้งมีหมายทำไมทำไมไม่โดนอะไร
อืม ครับ
วันวันเกิดเหตุมีภาพหรือมีคลิปอะไรบ้างไหม
มีครับมีภาพมีคลิปมีวิดีโอครับเราเราไปขอมาเพราะว่าเขาให้เราไปขอ
ให้เราไปขอ
ครับแทนที่ว่าจริงๆตามหลักพวกนี้ต้องเป็นฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่เกิดเหตุถ่ายรูปอะไรเงี้ยกลายเป็นเราต้องไปลงพื้นที่หาข้อมูลหาช่องแชทหาว่ารูปภาพเป็นใครมีอาวุธยังไง
ฝ่ายสืบสวนจะไปหาไม่โดน
เอง
วันวันเกิดเหตุตำรวจท้องที่เขาไปดูที่เกิดเหตุไหม
ไม่ครับเท่าที่เท่าที่นั่นไม่ได้ไป
ไม่ได้รับแจ้งเหตุใช่ไหม
รับแจ้งก่อนครับ
น้องไปน้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม แล้วที่โรงพยาบาลแจ้งไหมว่าถูกทำร้ายมาตำรวจไปไหม
อ่ะ อ่ะพูดเลยครับ
เดี๋ยวผมขอขอขอหยุดพักแป๊บนึง
พอพูดได้ไหมอ่ะพูดเลยฮะ
ยังยังเขายังมึนๆเบลอๆอยู่
กระทบไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องครับอ่ะพูดเลยฮะ
พี่ถามนิดนึงตอนเกิดเหตุอะค่ะเขาได้พูดอะไรไหมก่อนที่จะมารุมทำร้ายร่างกายเรา
เอาก็ถามอ่ะ
ตอนปาดรถกันอะ
อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันพี่ ใช่ครับ
ตอนระหว่างที่เขาทำร้ายร่างกายเราเราพยายามขอแบบเอ้ยพี่หยุดหรือ
โอ้มันไม่มันไม่มีโอกาสได้พูดเลยพี่แม่งกระทืบแบบกระทืบแบบ สิบหนึ่งอะพี่
สิบต่อหนึ่ง
เราก็ยืนเออเราก็ยืนยันนะว่า
ไปสองคนกับเพื่อนค่ะ
คนโดนไหม
อีกคนก็โดนครับโดนโดนน้อยกว่าผมอีกพี่ทั้งที่ผมไม่รู้เรื่องเลย
โดนน้อยครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เรายืนยันเนาะว่าเราไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มนี้เลย
ใช่พี่ยืนยันเลยครับไม่รู้จักไม่รู้เรื่อง
อืม
ขนาดตอนกระทืบมาพ่อเอาคลิปให้ผมดูถามว่าคนนี้ใครผมยังไม่รู้เลยพี่
ตอนนี้อาการเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็นอนกลางคืนก็ตื่นมาปวดหัวต้องอัดยา
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์